ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงเดินสำรวจสถานที่เขามาถึงบริเวณนี้ไม่มีผู้คนเขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยแต่ก็ด้วยแผนการของหลี่เทียนจุนทำให้เขากังวลว่าตนจะผิดหวัง พี่เหม่ยเหาท่านคิดว่าเรื่องแผนที่ของดินแดนลี้ลับแห่งนี้ เป็นหลี่เทียนจุนที่จงใจปล่อยมันออกไปหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างสงสัยแต่การทำแบบนั้นไม่เป็นผลดีต่อตัวเขาหรือเขาอยากจะแก้แค้นจริงๆงั้นเป็นไปได้สูงว่าศัตรูของเขาต้องการสมุนไพรวิญญาณที่นี่ เฉินเซี่ยงเริ่มออกเดินทางอีกครั้งพลางพูดคุยปรึกษากับซูเหมยเหยา ถ้าเป็นข้าข้าจะไม่ทิ้งสมุนไพรเป็นจำนวนมากไว้ที่นี่แน่อย่างมากข้าก็จะทิ้งสมุนไพรที่ยังไม่โตเอาไว้ หลี่เทียนจุนต้องรู้แน่ว่าเม็ดยาระดับพิภพมีค่าในแดนสวรรค์มากจากที่เจ้าพบสวนสมุนไพรของเขาทั้งสามแห่งสมุนไพรระดับพิภพมีจำนวนไม่มากนักสมุนไพรระดับลึกล้ำเองก็ไม่ต่าง ดังนั้นข้าว่าในดินแดนลี้ลับแห่งนี้ก็ต้องมีสมุนไพรอยู่ไม่มากเช่นกันเป่ยยู่ยู่กล่าว แม้จะเป็นแดนสวรรค์แต่ผู้คนที่นั่นก็มีจำนวนไม่น้อยคนที่นั่นถือกำเนิดในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าโลกมนุษย์ทำให้บ่มเพาะได้รวดเร็วกว่าแต่ถึงอย่างนั้นคนส่วนใหญ่ก็มีระดับการบ่มเพาะอยู่ในขอบเขตนิพพาน บางทีที่นี่อาจจะมีขุมทรัพย์อยู่จริงขุมทรัพย์ที่ทำให้ผู้คนต่อสู้แย่งชิงข้าว่าหลี่เทียนจุนต้องกลัวว่าดินแดนลี้ลับแห่งนี้จะไม่มีผู้ใดพบไปตลอดกาลมันกลัวว่าความตั้งใจของมันสูญเปล่า ดินแดนลี้ลับแห่งนี้เป็นโลกใบเล็กที่มีปราณวิญญาณอุดมสมบูรณ์มีเวลาที่แตกต่างจากภายนอกที่นี่ต้องมีแร่อยู่เป็นจำนวนมากแน่นอนซูเหมยเหยากล่าว นั่นสิถ้ารู้เร็วกว่านี้ระหว่างทางที่มาข้าคงใช้ผลึกจักรพรรดิหาสายแร่ได้มากมายเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความเสียดาย เขาปีนไปบนภูเขาสูงใหญ่แห่งหนึ่งจ้องมองรอบๆทะเลสาบที่อยู่เบื้องหน้าทะเลสาบแห่งนี้มีลักษณะเป็นวงกลมและมีปราณวิญญาณที่หนาแน่นในขนาดที่สามารถสร้างหมอกปราณขึ้นได้ หลี่เทียนจุนสร้างสวนสมุนไพรไว้ข้างล่างทะเลสาบแห่งนี้ เจ้าสำรวจดูแล้วเป็นยังไงบ้าง ทะเลสาบขนาดนี้น่าจะมีสัตว์อสูรขนาดยักษ์ย้ายอยู่ข้าไม่อยากลงไปโดนกินข้างล่างนั่นเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความกลัว ข้างล่างนั่นไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นภัยกับเจ้าแต่มันมีข่ายพลังที่ทำให้น้ำทะเลสาบแทรกผ่านเข้าไปไม่ได้เหมือนข่ายพลังของทางเข้าดินแดนลี้ลับแห่งพยัคฆ์ขาวนั่นแหละหลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงกระโดดจากยอดเขาลงสู่ทะเลสาบอย่างรวดเร็วเมื่อลงไปในนั้นเฉินเซี่ยงแปลงร่างเป็นปลาก่อนจะดำดิ่งลงไปในน้ำตรงไปยังตำแหน่งของข่ายพลังอย่างรวดเร็ว ทะเลสาบแห่งนี้ลึกมากแต่สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจคือยิ่งเขาลงลึกมากเท่าไหร่ปราณวิญญาณก็จะยิ่งหนาแน่นขึ้นเท่านั้นสภาพแวดล้อมเช่นนี้เหมาะสำหรับเร่งการเจริญเติบโตของสมุนไพรวิญญาณเป็นอย่างมาก ไม่นานเฉินเซี่ยงก็เห็นโดมแสงสีขาวที่อยู่ใต้ทะเลสาบข้างในนั้นมีสวนสมุนไพรขนาดเท่าบ้านหลังเล็กอยู่หนึ่งแห่งมีทั้งต้นไม้สมุนไพรและดอกไม้แม้ยามนี้ตัวเขาจะอยู่ห่างจากสวนสมุนไพรพอสมควรแต่เขาก็สามารถมองเห็นสมุนไพรภายในนั้นได้ทั้งยังพบสมุนไพรที่เขาคุ้นเคยเป็นจำนวนมากด้วย เฉินเซี่ยงว่ายน้ำผ่านเข้าไปในข่ายพลังอย่างง่ายดายเขาเดินเข้าไปภายในสวนสมุนไพรและพบข่ายพลังรวมปราณที่ช่วยดูดซาบปราณวิญญาณมาหล่อเลี้ยงข่ายพลังที่ครอบคลุมสวนสมุนไพรและสมุนไพรทำให้สมุนไพรเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี อย่างที่คาดมีสมุนไพรอยู่ไม่มากจริงๆแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เฉินเซี่ยงผิดหวังเขากลับดูตื่นเต้นเสียมากกว่าเพราะในหมู่สมุนไพรเขาเห็นสมุนไพรล้ำค่าบางชนิด นี่มันต้นทำลายวิญญาณหรือเปล่า เฉินเซี่ยงสัมผัสต้นไม้ที่มีลำต้นสีขาวอย่างเบามือต้นไม้ต้นนี้สูงประมาณ3ช่วงคนลำต้นและกิ่งก้านของมันเหยียดยาวจนดูเหมือนกับโครงกระดูกของมนุษย์ส่วนใบก็ดูคล้ายฝ่ามือมนุษย์เช่นเดียวกันหากมองจากที่ไกลๆต้นไม้ต้นนี้จะดูน่ากลัวทั้งยังดูราวกับภูตผี ในแดนสวรรค์มีต้นไม้ชนิดนี้ไม่มากนักซูเหมยเหยากล่าวขึ้นด้วยความประหลาดใจ ต้นทำลายจิตวิญญาณดอกผลใบกิ่งลำต้นและรากทั้งหมดมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันทั้งหมดแต่หากเอาพวกมันทั้งหมดมาสกัดกลั่นรวมกันจะได้สิ่งชั่วร้ายที่เรียกว่าผงกร่อนวิญญาณ หากร่างกายได้สัมผัสกับผงแป้งชนิดนี้ร่างกายจะถูกกัดกร่อนแต่นอกจากร่างกายมนุษย์แล้วแม้จะเป็นอาวุธหินเพชรหรือสิ่งอื่นๆย่อมไม่อาจรอดพ้นจากการกัดกร่อนของมันผงชนิดนี้น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากหากร่างกายของผู้สัมผัสผงชนิดนี้ไม่แข็งแกร่งพอร่างกายของคนผู้นั้นจะถูกย่อยสลายในทันที ไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์หรือแดนสวรรค์หากถูกพบว่าใช้ผงกร่อนวิญญาณคนผู้นั้นจะถูกหมายหัวโดยนักสู้ฝ่ายธรรมะในทันที ปกติแล้วต้นไม้ชนิดนี้จะสูง1จ้าง แต่นี้กลับสูงกว่าปกติทั่วไปอีกอย่างการจะสกัดกลั่นผงกร่อนวิญญาณนับว่าทำได้ยากแต่ด้วยจำนวนผงขนาดเท่านิ้วมือก็สามารถกร่อนร่างของมนุษย์ได้ง่ายแล้วตามตำนานการจะปลูกต้นไม้ชนิดนี้ให้เติบโตเต็มที่ต้องใช้เวลาหลายหมื่นปีซูเหมยเหยากล่าวด้วยความตื่นเต้นเพราะดูเหมือนต้นไม้ชนิดนี้จะสามารถวิวัฒนาการได้ หากเป็นสมุนไพรระดับสวรรค์ชนิดอื่นๆไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งหรือมีปราณที่รุนแรงขนาดไหนมันก็สามารถสกัดกลั่นออกมาเป็นเม็ดยาได้แต่ด้วยเจ้าต้นทำลายวิญญาณสามารถวิวัฒนาการได้ความยากในการสกัดกลั่นก็จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งกล่าวได้ว่ามันจะสกัดกลั่นได้ยากขึ้นไปอีกขั้น การจะปลูกให้มันเติบโตเต็มที่ต้องเวลาตั้ง 30,000 ปี เฉินเซี่ยงถอนหายใจแต่คิดไม่ถึงว่าเจ้าต้นที่เพิ่งจะเติบโตได้เต็มที่จะตกมาอยู่ในมือของข้า การสกัดกลั่นของมันเทียบได้กับเม็ดยาระดับลึกล้ำขั้นกลาง หลังจากมองสมุนไพรต้นไม้และดอกไม้จู่ๆเฉินเซี่ยงก็หัวเราะขึ้นไอ้พวกนั้นต้องอยากมาที่นี่แน่ มีสมุนไพรของเม็ดยารักษาวิญญาณที่เป็นเม็ดยาระดับลึกล้ำขั้นสูงหากนักสู้ตกตายวิญญาณของนักสู้ผู้นั้นจะแตกสลายถ้าได้กินเม็ดยารักษาวิญญาณเข้าไปทันทีวิญญาณของนักสู้ที่สูญสลายไปจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แต่หากใช้ในการบ่มเพาะผู้ที่จะใช้เม็ดยาต้องมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งถึงจะสามารถใช้เม็ดยาได้มันมีประโยชน์กับข้ามากและราคาของมันมากด้วยเฉินเซี่ยงจ้องมองหญ้าสีขาวและดอกไม้ชนิดหนึ่งอยู่ชั่วครู่มันคือหญ้ารักษาวิญญาณและดอกไม้สงบใจ สมุนไพรในสวนส่วนใหญ่เจริญเติบโตเต็มที่นั่นหมายความว่าผู้ที่มาสามารถเก็บมันกลับไปได้ทันทีซึ่งนี่เป็นสิ่งที่บางคนจงใจให้เป็นแบบนั้น เม็ดยาจำแลงกายเม็ดยาระดับลึกล้ำขั้นสูงที่สามารถเปลี่ยนให้สัตว์ลึกล้ำมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ได้ซึ่งนี่เป็นของหายากมาก เม็ดยาคงความงามเม็ดยาระดับพิภพขั้นสูงที่ช่วยให้สตรีคงรูปลักษณ์ของตนไปชั่วนิจนิรันดร์มันคือสิ่งที่สตรีเฝ้าทวินหาที่สุดเม็ดยาแก่นชีวิตเม็ดยาระดับลึกล้ำขั้นสูงที่ช่วยยืดอายุขัยได้50 ปีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เหล่าผู้ชราที่ใกล้ลงโรงเฝ้าฝันมากที่สุด เม็ดยาแก่นชีวิตระดับสูงเม็ดยาระดับพิภพขั้นต่ำที่ช่วยเพิ่มอายุขัยได้500 ปีเป็นเม็ดยาที่เหล่าผู้ชรารักและหลงไหลมากที่สุดเม็ดยาชำระกายเม็ดยาระดับพิภพขั้นต่ำที่จะช่วยให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้น เม็ดยาคืนชีพเม็ดยาสร้างหลักฐานเม็ดยาธาตุแท้จริงเม็ดยาเพลิงตะวันดำและเม็ดยาวิญญาณธาตุ เฉินเซี่ยงยังได้สมุนไพรของเม็ดยาเหล่านี้อยู่บ้างแต่มีไม่มากนัก นี่มันอะไร มันดูแปลกๆเฉินเซี่ยงสัมผัสดอกไม้สีดำที่มีขนาดเท่านิ้วมือแต่สิ่งทำให้เฉินเซี่ยงสงสัยคือต้นของมันสูงประมาณ1 จ้างเท่าที่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา นี่มันดอกไม้ก้าวข้ามความตายซูเหมยเหยาอุทานขึ้นด้วยความตกใจ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ